สำหรับท่านที่กำลังหาอยู่นะครับ bestlag สำหรับเอาไปวางเต็นท์นะครับ หรือว่าจะเอาไปวาง แหลกหลังคา เอาไปขนสัมภาระนะครับขนสิ่งของเพื่อการพาณิชย์ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเป็นตัวเลือกให้กับท่านนะครับ ของเรายี่ห้อ อาร์ พี สี่คูณสี่นะครับ ราคาเบาๆ คุณภาพดีรับน้ำหนักได้เยอะนะครับขอแนะนำนะครับสำหรับท่านที่จะไปวาง อ่าไม่ว่าจะเป็นรถสี่ประตูรถแคบ หรือว่ารถตอนเดียวนะครับ ถ้ารถถ้ารถสี่ประตูก็แนะนำยาวสักประมาณเมตรสามสิบเมตรสี่สิบนะครับ ถ้าเป็นรถแคบก็ ก็ใช้ไซส์นี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นรถแคบใช้ไซส์นี้ก็ได้ ถ้าเราไปวางเต็นท์นะครับ หรือว่าท่านอยากได้แบบเต็ม ก็แนะนำเป็นเสาหกต้นนะครับ รถตอนเดียวก็แนะนำเป็นเสาหกต้นนะครับ สำหรับท่านที่มีรถหลายคันนะครับ ก็จะแนะนำเป็นแบบอ่า แบบปรับความยาวความสั้นได้นะครับ เวลาจะไปทริปนี้นะเพื่อนกลุ่มโตโยต้าอ่ารีโวหรือว่าเป็นแคปเป็นอ่าตอนเดียวเป็นสี่ประตูก็เราก็เอาไปใส่รีโวก็ได้นะครับ หรือว่ามีอ่าไททันอีกคันนะครับ เวลาจะไปก็ปรับหดเข้านะครับ ไททันก็จะกระบะสั้น ปรับกว้างปรับแคบได้ ปรับสูงปรับต่ำได้นะครับ หรือว่าอยากได้แบบเตี้ยๆนะครับพี่สมคิดผมไม่ชอบสูงแบบนี้ แบบเตี้ยก็มีนะครับ เราก็ได้ทำแบบเตี้ยไว้เหมือนกันนะครับ ส่วนราคาค่าตัวนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆลองทักมาสอบถามผมได้นะครับ จะเอาใส่รถอะไรนะครับ จะเอาความยาวเท่าไหร่นะครับ เอ่อจะ